บางคนได้รับความนิยมแล้วก็จะนะบางมันคำพูดที่แรงไปนิดนึงอาจจะแบบเห่อเหิม รู้สึกมีความรู้สึก กลางขึ้นมาบางคนเขาพูดนะว่ากลางขึ้นมาเห่อเหิมแล้วก็ หลงตัวเองลืมตัวเอง ซึ่งอันนี้ไมกี้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
ไม่เลยครับ
เออ
คือตอนที่ผมมาทำงานที่นี่ตั้งแต่ได้รับโปรเจกต์แล้วผมแบบ ไม่ได้ คือเอาจริงๆผมไม่เคยอยากดัง
อืม
ไม่เคยอยากมีชื่อเสียงเลยครับ
อืม
แล้วพอมาได้รับหน้าที่นี้ผมคิดอย่างเดียวก็คือผมแค่อยากจะทำหน้าที่ผมให้มันดีที่สุด
อืม
ซึ่งหน้าที่ผมก็คือนักแสดง ผมอยากเป็นนักแสดงที่ดีให้กับผู้ชมได้แบบได้ดูละครแล้วเขาอินไปตามเรื่องจริงๆแล้วก็ชอบ เรื่องนี้จริงๆชอบขวัญฤทัยจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบโกคือเป้าหมายของผมเลยนะตอนนั้น
อืม
ไม่เคยคิดว่าแบบต้องเล่นแบบนี้เพื่อที่จะมีชื่อเสียงเพื่อที่จะมีเงินเยอะๆมันผมเลยไม่ได้มองถึงตรงนั้น
มิกกี้เคยเชื่อเรื่องว่าเอ้ย เขาลิขิตมาจากข้างบนแล้วเชื่อเรื่องนี้ไหม
ผมเชื่อเรื่องความน่าจะเป็นครับ
ความน่าจะเป็น
<laughs> ใช่ครับ
เอาแล้วนี่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นหน่อย
<laughs> เชื่อเรื่องความน่าจะเป็น
เออ เออเออเออของอากาศอาจจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์
มันเป็นคำพูดที่สวยหรูกว่าคำว่าดวงนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวพูดเก่งอีกต่างหากนะพูดเก่งอีกต่างหาก ไม่รู้สิก็ไมกี้ก็ปฏิเสธมาตลอดแล้วก็โน่นโน่นนี่นั่นก็ไม่เอาใครมาขอเบอร์เพื่อที่จะไป casting อะไรก็ไม่เอาไม่อยากเบื่อ เบื่อแสงนะแล้ววันหนึ่ง moment ที่หันมามองแล้วก็เจอคนนี้ที่ตาแหลม
<laughs> อืม
แล้วก็เรียกมาแล้ว บุ้ม ก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ เขาลิขิตมาจากข้างบน
ใช่ครับเป็นความน่าจะเป็น
นะ ความน่าจะเป็น <laughs> ได้ได้ได้อาจจะใช้จะจำคำนี้ไปใช้บ้าง